TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์ศรีนิพา คุณสายฟรี V8 และคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับ กลางเดือนอัปเดตกลับมากันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนกลางเดือนหลายๆคนที่แบบโอ้มันต้องมีอะไรเยอะแน่เลยเหมือนเดิมครับกลางเดือนไม่มีอะไรเรามาพูดถึงแบบ เรามา recap ด้วยในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา แล้วก็มาพูดถึงส่วนของกลางเดือนกันด้วยนะครับนะก็ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน Vanguard Zero ก็เปลี่ยน season พอดีนะครับอย่างเช่นเคยเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลครับคือเนื้อเรื่องจริงอะไรก็เริ่มขึ้นใหม่มาแล้วแหละนะครับ แล้วก็ จริงๆใน patch ก่อนหน้านี้คือก็ ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะมันส่วนใหญ่เป็นแค่ในส่วนของอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูอีเวนต์ที่มันค้างๆมาตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกกัน แล้วก็มันจะลามมาถึงครึ่งเดือนหลังแล้วก็ให้หมดเดือนนะครับก็ อีเวนต์เนี่ยมันจะดูตรง time limit ได้นะครับก็จะมีเหมือนเดิมครับเข้า season ใหม่เล่น3ครั้งได้ซองเก่าซองหนึ่งนะครับไอ อันเนี้ยก็ยังใช้ไม่หมดก็คือ character Play Ranking นะครับ2ครั้งด้วยsleeve line ของทีม Strider อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทีมของโซโคฮะคือถ้าใครไม่รู้จะใส่ทีมอะไรอ่ะนะครับแนะนำว่ามันมีตัวละครหลัก3ตัวใช่ป่ะจริงๆจะมี quest เนี้ย3อันมันจะมีชิออนโคโน่แล้วก็โทโคฮะคือแต่ละคนมันอยู่คนละทีมกันอยู่แล้วอ่ะก็ใส่ sleeve ของมันนะเอาลงไปเล่น2ตัวละ2ครั้งแค่นั้นเองแต่ทีเนี้ยไอเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับปัญหามันคืออันล่างมากกว่าก็คือใช้ sleeve overdress จริงๆแอตโตหา sleeve overdress นานพอสมควรว่า sleeve overdress เนี่ยมันควรไปอันไหนมาใส่เล่นนะครับคือมันมากสุดเนี่ย ถึงขั้นว่า50ครั้งเลยนะได้ตั๋วโอ้โหจริงๆของตรงนี้มันมหาศาลมากเลยแอตโตอยากให้ดูนิดนึงตรงนี้ว่า sleeve line overdress อะที่แอตโตใช้อะแล้วมันติดอะคือมันจะมีหลายตัวมากเว้ยจนแบบว่าเฮ้ย มัน overdress ป่ะวะ จริงๆนะมันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวเข้าผิดอันนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมันคือต้องบอกก่อนว่า overdress เนี่ยมันมีแม้กระทั่งตัว unit หลังการ์ดอะไรโอ้โหสัพเพเหระเลยครับเราก็พยายามเปิดดูเรื่อยๆแหละนะแล้วก็เฮ้ยเราไปลงไปเล่นมันไม่ใช่ว่ะ quest มันไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยก็ หาสักพักเลยครับจนมาเจอนะเดี๋ยวเอาให้ดูครับผมนะอันนี้มันหน้าแรกของ นะจนมาเจอจนได้ครับจริงๆเรื่อง sleeve เนี่ยก็ ไม่แน่ใจนะว่า combo ได้เปล่าถ้า combo ได้ใส่ G Zone อ่ะเป็นลายทีมพวกทีมไปแล้วก็ใส่ main sleeve อ่ะให้เป็น overdress ไปก็ได้ครับมันจะยุ่งยากเปลี่ยนนิดนึงสำหรับใครที่ชอบแต่ง deck อ่ะ ใครที่เล่นเตียนๆอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาเราก็แค่เอามายัดใส่ อ่ะ นะครับมาดูกันที่ deck list นิดนึง เดี๋ยวให้มันเข้าก่อนนะครับอย่างลืมครับเกมนี้ยังขึ้นชื่อว่า Vanguard Loading อยู่นะครับโหลดทุก map เข้าทุกอันโหลดทุก map ครับเหมือนเดิมโอเคจริงๆอ่ะ เนี่ยถ้าเรากดมาดูแอตโตจะใช้ sleeve อันนี้ซึ่งแอตโตแลกไว้ตั้งแต่ Overdress มาใหม่ๆหมายถึงตัวการ์ดจริงนะมาใหม่ๆเลยแล้วก็ มันเข้ามาใน Zero ด้วยแอตโตก็เลยแลกทิ้งเอาไว้มานานแล้วแหละครับแล้วก็ไม่เคยเอามาใช้เท่าไหร่นะครับมันคือ sleeve ลายสีดำๆเนี่ยถ้าเรากดดูก็คือกดที่ตัวได้ครับแล้วก็กดที่ตัว sleeve เนี่ยมันคือ sleeve ลายเนี้ยสีดำๆซึ่งถ้าใครมีเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของอีเวนต์นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยมันจะเป็นลายนี้นะครับจริงๆมันจะมี ดำขาวกับขาวดำนะครับแล้วก็ เป็น จะในช่วงนี้มันจะแลกได้ด้วยนะครับใน Exchange จริงๆอย่างที่บอกคือเนี่ยมันมี sleeve หลายๆลายครับอย่างเงี้ยนี่ขาวดำนะครับดำขาวขาวดำเรามีหมดเลยไอ้พวกนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็อันนี้ที่ชัวร์ๆเลยคือ2อันนี้ใช้ได้อย่างพวกนี้เคยกดเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นนะครับนะยังไงก็ลองเอาไปใส่ดูครับลองใส่ดูจริงๆมันใส่ sleeve ได้2อย่างทั้งทาง sleeve หลักและ G Zone นะครับแต่ว่าแนะนำว่าก็ลองใส่ดูครับว่ามันจะสามารถ combo และทำให้จบตัวเกมได้ไหมนะครับนะอันนี้ก็ลองไปใส่ดูครับเผื่อใครหา sleeve ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะเดือนนี้ยังพอมี gap ว่างอยู่หลายวันอยู่นะครับแต่ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะลงคลิปอย่างอื่นไปด้วยนะครับโอเคทีนี้มาดูซีซั่นนี้หลักๆกันครับที่เป็น ของอัปเดตในซีซั่นครึ่งเดือนหลังนี้เลยคือมันไม่ได้มีตู้ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลย นะครับเตียนๆมาเลย อัปเดตในซีซั่นนี้หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ ranking นี่แหละครับที่มีการอัปเดตอย่างเช่นเคยนะครับคือเรื่อง ranking เนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจว่ามัน Zero มันไปเร็วอะครึ่งเดือนจบครึ่งเดือนจบนะครับอ่ะ มาดูครับในรอบนี้นะครับในของซีซั่นนี้จะมีของอะไรเป็น reward กันบ้าง ของ reward นะครับผมสำหรับซีซั่นรอบนี้นะครับที่ Legend 3จะเป็น sleeve ครับลายกรุ้งกริ้งนะครับฐาน2นะครับผมซึ่งโอ้ลายอ่ะจริงๆส่วนตัวชอบลายนี้มากแล้วก็ ลายที่ Legend 5จะเป็น sleeve ของตัวสไตล์กุ้งกิ้งนะครับ แล้วก็ที่ Legend 10 20 30 50ครับก็จะเป็น Big Belly ครับ นะจริงๆ Big Belly นี่ฐานเดิมมาเนี่ยนะครับเมื่อโจมตีมา ใช่ Big Belly เป็นฐานเก่าครับเปลี่ยน art เฉยๆนะครับก็ดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งขึ้นใครที่แบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาในส่วนของ Exchange กันบ้างที่แอตโตบอกนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ย มันเป็นการ recap กับเก็บตกของเฉยๆนะครับจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่า Event Big Belly มันจะเข้ามานะครับหลังจากคลิปนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขามีคลิปเหมือนเดิมแหละแต่มันยังไม่ได้เข้าถ้ามันเข้าปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้คือมันยังไม่มาอ่ะ เข้าไปดูใน Exchange กันครับว่ามีอะไรไม่อยากให้ตกหล่นไม่อยากให้ลืมแลกกันบ้างนะครับเพราะว่ามันอยู่แค่เดือนเดียวนะครับ นะมาสิลูก อ่ะอันดับแรกก่อนเลยครับที่ไม่อยากให้ตกหล่นก็คือ2อย่างก็คือเหรียญในรอบนี้นั่นแหละนะครับเหรียญ นี่ G Next Medal ไอ G Next Medal เนี่ย มันจะได้จากอีเวนต์ในช่วงนี้นั่นแหละ หรือว่าเปิดซองโดยใช้เพชร นะครับ วงเล็บไว้เลยว่าใช้เพชรนะครับ ถ้าใช้เพชรเปิดจะได้ G Next มานะครับ ถามว่าจะเอาไว้แลกอะไร ถ้าไม่ได้มีซองอะไรอยากเปิดเป็นพิเศษ เก็บไว้แลก GR ก็ได้ครับ มันแลกได้แค่ใบเดียวแล้วมันก็การันตี GR ไปเลยแหละส่วนตัวแอตโตรู้สึกเฉยๆแอตโตอยากได้การ์ดอื่นๆในชุดด้วยไว้ลุ้นนะครับ ก็เลยเปิดเป็นซองไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Overdress Ticket ครับ Overdress Ticket ก็เนี่ยอย่างที่เราบอกคือใส่ sleeve มาแล้วไปนั่งเล่นนั่นแหละ ชุดมันจะมีซองชุดใหม่ด้วย ชุดใหม่แอตโตแลกหมดแล้ว แล้วก็ไปไล่แลกชุดเก่าอยู่นะครับ อย่างพวก sleeve เนี่ยมีอยู่แล้ว ก็มี playmat ลาย Overdress ด้วยใครอยากได้เนี่ยก็ลองเก็บดูแล้วก็จริงๆ ถ้าไม่อยากทำอะไรก็ไปแลกซอง หรือถ้ามากกว่านั้นก็คือเอาไว้เก็บเป็นคูปองเผื่อไว้แลกของอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ iMedal อันนี้เวลา ซื้อซองชุดใหม่ด้วยเพชรมันก็จะได้คืนมาเหมือนกัน ก็ใครเก็บเอาไว้เนี่ยก็มาแลกได้ อันนี้อย่าลืมแลกเลยนะครับVolume 4.0 Medal นะครับ ใครเพิ่งกลับมาเล่นมี comeback pack ให้นะครับผมอันนี้คือเราไม่รู้นะ เพราะว่าส่วนตัวคือเราเป็นผู้เล่นที่เล่นเรื่อยๆอยู่แล้ว มันก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าขั้นตอนกันได้มาได้ยังไงนะครับ มันไม่ได้บอกเรานะครับ แล้วก็มีเท่านี้ครับที่อยากจะแบบเตือนๆกัน อย่าลืมครับไม่อยากให้เสียโอกาสอ่ะแล้วมาดู GR Exchange อย่างเงี้ยมันก็คือมันก็แลกได้ทุกใบที่เป็น GR แหละนะครับ ก็เล่นอะไรชอบใบไหนขาดอะไรก็ไปแลกกันเอาเองนะครับนะ ก็จะเป็นตัวของ GR Exchange นะครับ Ticket นะครับผมก็ประมาณนี้เอ้าต้องเป็นใบนี้สิไม่ใช่ใบนั้นเออเป็นใบนี้นะครับนะเล่นอะไรชอบใบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งตอน clan event เข้าเนาะสำหรับ Van Zero แล้วก็เดี๋ยวจัด deck คือเดือนเนี้ย ของมันไม่ได้มาเยอะเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยค่อยเป็นการ์ด V แล้วก็ เอ้ยใช่ค่อยเป็นการ์ดภาค V แล้วก็มีคลิปรัวๆแน่นอน วันนี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าและคลิปต่างๆแล้วผม สวัสดีครับ